สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเปรี้ยวนะคะ วันนี้วันอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ นี่ครูเปรี้ยวใส่เสื้อสีอะไรคะ สีเหลืองแสดงว่าเป็นวัน วันจันทร์นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูเปรี้ยวนะคะ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ วันนี้ครูเปรี้ยวก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีใบงานสร้างสรรค์นะคะ สี กระดาษสี และก็กาวค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะหยิบใบงานสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้านี้เลยค่ะ นี่เลย เด็กๆลองดูซิว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพธงชาติไทยนั่นเองใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะครูเปรี้ยวนำรูปภาพธงชาติไทยนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ระบายสีพร้อมกับฉีกปะนั่นเองนะคะ เด็กลองดูนะคะ ให้เด็กๆทำยังไงบ้าง ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นเสานะคะ ให้ใช้สี ให้ใช้สีนะคะ ระบายสีตรงที่เป็นเสาแบบนี้นะคะ แล้วก็ธงชาติค่ะ อ่า ถ้าเป็นธงชาตินะคะ ให้ใช้กระดาษสีค่ะ ฉีกปะนะคะ อย่างธงชาติมีกี่สีคะ มีอยู่ด้วยกันสามสีนะคะ นั่นก็คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ นอกจาก อ่า ครูเปรี้ยวจะมีสีอยู่สองสีนะคะ นั่นก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ กระดาษของเราเนี่ยมันเป็นสีอะไรแล้วคะเด็กๆคะ สีขาวแล้วนะคะ เราก็เลยนำแค่สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ มาฉีกปะนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีแดงเนี่ย ธงชาติสีแดงเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ อ่า ไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเปรี้ยวจะบอกให้นะคะ สีแดงจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ สีแดงนะคะ ช่องแรกจะเป็นสีแดงเลย เหมือนกันค่ะ ข้างล่างก็เหมือนกันเลย สีแดงนะคะ ช่องที่สองค่ะจะเป็นสีขาวนะคะ นี่ช่องที่สองนี่จะเป็นสีขาว ส่วนช่องที่สามจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กระดาษฉีกปะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าใบงานที่เสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ อยากเห็นหรือยังคะ นี่เลยค่ะ ใบงานที่เสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหมคะครูเปรี้ยวใช้กระดาษสีแดงนะคะ ฉีกปัดข้างบนนี้ นี่แล้วก็เส้นนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สองเส้นนี้ครูเปรี้ยวจะเว้นไว้เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำเงินค่ะ ฉีกปะตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็สาวครูเปรี้ยวก็จะระบายสีแล้วก็ระบายสีก้อนเมฆด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเหมือนครูเปรี้ยวเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมข้างบนเขียนชื่อของตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าครูเปรี้ยวจะนำกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ